มาดามแม่ ดร.ต้นบุญวิสาขา อมตะเศรษฐีปลื้ม คนไทยไม่ทิ้งกันซับน้ำตาโกดัง พลุระเบิดแดนใต้ระดมทุนกว่าแสน ร่วมงานบุญและมอบน้ำดื่มช่วยเหลือประพันธ์ ฤทธิวงศ์ บก.ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงานเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 เวลาประมาณ 13 นาฬิกามาดามแม่ ดร.ต้นบุญวิสาขา อมตะเศรษฐีประธานอำนวยการหนังสือพิมพ์เดลิเมอร์ประธานมูลนิธิต้นบุญวิสาขาและนายกสมาคมผู้สูงวัยใจรักแผ่นดินคุณดวงกมลทองดวงนักธุรกิจจากโคราช พร้อมคณะศรัทธาเดินทางไปเป็นเจ้าภาพงานบุญยิ่งใหญ่จัดสร้างสังเวชนียสถาน 4 ตำบล เป็นประธานผ้าป่าสามัคคีณวัดฉัททันสนานตำบลพร่อนอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสโดยท่านพระสมบูรณ์วัฒโนเจ้าอาวาสวัดฉัททันสนานระหว่างวันที่ 29-30 กรกฎาคม 2566 เพื่อสมทบทุนจัดสร้างสังเวชนียสถาน 4 ตำบลจำลองประกอบด้วยลุมพินีวันสถานที่ประสูติพุทธคยาสถานที่ตรัสสู้สารนาถสถานที่แสดงปฐมเทศนาและกุสินาราสถานที่ปรินิพพานในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้ขณะเดียวกันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดบึ้มสนั่น โกดังพลุระเบิดกลางตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส คาดเชื่อมเหล็กต่อเติมในโกดังแล้วเปลวไฟได้กระเด็นไปติดกล่องกระดาษเก็บดอกไม้เพลิงบาดเจ็บกว่า 100 ยอดเสียชีวิตยังพุ่งบ้านเรือนประชาชนพังเสียหาย 200 หลังมีชาวบ้านเป็นจำนวนมากได้อพยพสมาชิกในครอบครัววิ่งหลบหนีเสียงดอกไม้ไฟและพลุนานาชนิดที่ได้เกิดระเบิดขึ้นเป็นระยะระยะ โดยที่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าถึงจุดเกิดเหตุได้เนื่องจากเกรงว่าจะได้รับอันตรายต่อชีวิต ส่วนทางด้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยได้ช่วยกันทยอยนำผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวในเบื้องต้นจำนวน 72 คนถูกนำส่งรักษาโรงพยาบาลบุไลลกเป็นการด่วนจากเหตุเพลิงไหม้โกดังในครั้งนี้อานุภาพของดอกไม้ไฟที่เก็บไว้ในโกดังซึ่งมีจำนวนมากกว่า 2 คันรถ 10 ล้อได้เกิดระเบิดขึ้นเป็นระยะระยะจนบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงได้รับความเสียหายอย่างหนักเกือบ 100 หลังคาเรือนส่วนรอบนอกในรัศมีกว่า 500 เมตรมีหลังคาบ้านเรือนของประชาชนรวมทั้งหลังคาของสภ.มูโนะได้รับความเสียหายจำนวนเกือบ 100 หลังคาเรือนเช่น กันได้รับประสานจากชาวบ้านว่ามีผู้พบเห็นผู้เสียชีวิตจำนวนกว่า 10 คนมีทั้งผู้ใหญ่และเด็กที่ไม่สามารถหนีเหตุระเบิดโกดังในครั้งนี้ได้ทัน ต่อมาเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2566 หลังเสร็จสิ้นภารกิจงานบุญผ้าป่าสามัคคีณวัดฉัททันสนานมาดามแม่ดร.ต้นบุญวิสาขาอมตเศรษฐีประธานมูลนิธิต้นบุญวิสาประธานอำนวยการหนังสือพิมพ์เดลิเมอร์และนายกสมาคมผู้สูงวัยใจรักแผ่นดินได้ร่วมระดมทุนกว่าแสนในโครงการคนไทยไม่ทิ้งกันนำน้ำดื่มไปมอบให้ณศูนย์พักพิงชั่วคราวโดยการประสานของนายประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการหนังสือพิมพ์เดลิเมอร์ประจำภาคใต้และบรรณาธิการเจ้าของเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ลงพื้นที่ให้กำลังใจช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยจากเหตุ กุการโรงงานโกดังพลุระเบิดตลาดมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสร่วมด้วยคณะศรัทธาจากแดนใต้คุณแม่สุชาดาเกษมทรัพย์เจ้าของโรงเรียนอนุบาลสุชาติอำเภอสุไหงโกลกนายพงษ์ธรเสถียรพัฒนพงษาที่ปรึกษาพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกนางกาญจนาหนูบังเกิดเจ้าของโรงงานน้ำดื่มมิสเตอร์ฟอสอำเภอตากใบโดยมีนายวราวุฒิมรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมูโนะให้การต้อนรับด้วยมิตรภาพอันแสนอบอุ่นเพื่อสร้างขวัญให้กำลังใจพร้อมมอบน้ำดื่มเงินช่วยเหลือบางส่วนสำหรับผู้ประสบภัยที่ได้รับบาดเจ็บจาก เหตุการณ์โกดังดอกไม้ไฟระเบิดที่ตำบลมูโนะอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา จากเหตุการณ์โกดังพลุระเบิดในครั้งนี้ทำให้ประชาชนเสียชีวิตและบาดเจ็บกว่า 100 ชีวิตบ้านเรือนประชาชนกว่า 200 หลังคาเรือนและรถยนต์พังเสียหายจำนวนมากมาดามแม่ดร.ต้นบุญวิสาขาอมตะเศรษฐีได้กล่าวแสดงความเสียใจจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและแสดงความห่วงใยและเยี่ยมเยียนให้กำลังใจพี่น้องประชาชนชาวใต้ผู้ประสบภัยทุกๆคนกล่าวว่าเราจะไม่ทิ้งกันในโครงการคนไทยไม่ทิ้งกัน ส่วนทางด้านนายวรวุฒิมรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมูโนะเปิดเผยว่าไม่ได้คาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นทำให้เกิดความสูญเสียทั้งทรัพย์สินและชีวิตอย่างมากมายซึ่งตอนนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลมูโนะพร้อมเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนลงพื้นที่เพื่อสำรวจความเสียหายมีความเป็นห่วงครับและกล่าวขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านที่เข้ามาช่วยเหลืออย่างรวดเร็วมากครับก็จะหาแนวทางในการช่วยเหลือในการเยียวยาจากหน่วยงานจากภาครัฐต่อไปครับประพันธ์ ฤทธิวงศ์บก.ปลายด้ามขวานชายแดนใต้รายงาน
ก็ยกสิ
เอาเริ่มเอาเลย
ค่ะ
แม่ในนามมูลนิธิต้นบุญวิสาขา และหนังสือพิมพ์เดลิมิเรอร์และสมาคมผู้สูงวัยใจรักแผ่นดินแม่ชื่อ แม่ดร.ต้นบุญวิสาขาอมตะเศรษฐีนี่ลูกแม่อาจารย์สุชาดา อยู่ที่นี่แล้วนี่ก็ลูกแม่
ดวงกมลทองดวงค่ะ
มาจาก โคราชเรามา ทำบุญเสร็จแล้วเมื่อวานนี้เป็นบังเอิญที่แม่ไปเห็นเหตุการณ์ขึ้นแม่คิดว่าเป็นทอร์นาโดเหมือนอเมริกาเอ๊ะทอร์นาโดปกติต้องขึ้นมาจากท้องฟ้าแต่นี่ต้องมีอะไรเกิดขึ้นแม่เห็นแต่ไกลแล้วเราจะไปสุไหงกัน ไปบ้านอาจารย์นี่แหละ แล้วก็ไปเห็นเหตุการณ์พอดีโอ้โหคนแล้วลูกแม่นี่ก็
นักข่าว
บก.หนังสือพิมพ์เดลิมิเรอร์ภาคใต้ เขาไปถ่ายภาพเอาหมด เสร็จแล้ววันนี้หลังจากที่แม่ทำบุญที่วัดอะไรที่เราสร้างศรีสังเวย
ปากช้างค่ะ วัดสังฆทาน
วัดเสร็จ
ปากช้าง
แล้วนี่ญาติธรรมทั้งนั้นน่ะ นั่นก็ ท่านเศรษฐีทั้งหลายที่มาด้วยกันพร้อมใจกันมาเอาน้ำ ทุกคนขาดน้ำไม่ได้ใช่ไหมลูกแม่ก็เอาน้ำมาก่อนอื่นส่วนจะบริจาคนั่นทีหลังแล้วแม่นั่นมาตอนนี้มาน้ำด้วยนะ ทุกคนดื่มเลยลูก จากใจแม่ต้นบุญวิสาขาอ้าว แม่สุชาดาพูดเลย
เมื่อวานนะคะ ไปรับท่านที่สนามบิน แล้วก็มาที่วัด จากนั้นเราก็ จะพาท่านไปเที่ยวสุไหงโกลก
ก็ไปเห็นเหตุการณ์
นะคะ ไปเห็นเหตุการณ์ที่ว่าโอ้โหน่ากลัวมากเลย คิดว่าคงจะไฟไหม้ที่ไหนนะคะ เมื่อผ่านมาตรงนี้ก็คือเจ้าหน้าที่กันไม่ให้เราเข้า แล้วเราจะทำยังไงจะไปต่อได้ยังไง ก็ได้แต่ว่าภาวนาว่าขอใครอย่าเป็นอะไรเลย คืออย่างขณะนี้ไม่ทราบว่าใครเจ็บใครป่วย
ภาวนาให้ปลอดภัย
ขอให้ก็ปลอดภัยก็อย่ามีใครมีปัญหาเลยนะคะ เสร็จแล้วพอตกดึกก็ได้ข่าว ก็ยังว่าเศร้าใจ ว่าวันนี้จะต้องมาจะมาบริจาคตั้งแต่ตอนเช้า แต่เราเข้าไม่ถึง ก็โชคดีได้ท่านนะคะมานำมาตรงนี้
เนี่ย
นะคะนำมาตรงนี้ว่าถึงแม้ เล็กน้อย แต่เราก็ถือว่าให้กำลังใจ
น้ำใจเนาะลูกเนาะ
ค่ะนะคะ
น้ำใจเล็กๆน้อยๆเดี๋ยว
ค่ะ
เที่ยวหลังในนามมูลนิธิต้นบุญวิสาขาและหนังสือพิมพ์เดลิมิเรอร์สมาคมผู้สูงวัยใจรักแผ่นดินจะมาบริจาคโดยเนี่ยเป็นผู้นำ
ค่ะ จะไม่ทิ้งพวกเราค่ะนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
จะดูแลกันต่อไปค่ะ
ไม่ทิ้ง
ค่ะค่ะ เราทำอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับรู้จักครับรู้จักครับครับ ครับ ครับ ครับผม ครับผมสวัสดีครับผมนายวราวุฒิมะครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมูโนะครับ ครับคนในพื้นที่นะครับตำบลมูโนะนะครับเมื่อวานนะครับเวลาประมาณบ่าย 3นะครับ หรือว่าประมาณนั้นนะฮะเกิดเหตุการณ์ โกดังประทัด ระเบิดนะครับในจังหวะนั้นครับเหมือนระเบิดมากแล้วเขาเรียกว่า เหตุการณ์ที่ไม่ได้คาดคิดเกิดความโกลาหลหมดครับก็ทำให้เกิดความสูญหายสูญเสียนะครับก็มากมายนะครับแล้วก็ตอนนี้ทางอบต.มูโนะกำลัง ลงพื้นที่นะครับเพื่อสำรวจดูว่า ความเสียหายเป็นยังไงบ้างแล้วก็ชุมชนแล้วก็ประชาชนครับก็ทุกคนมีความเป็นห่วงครับแล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาช่วยเหลืออย่างรวดเร็วมากครับขอบคุณครับ ครับสำหรับผู้บาดเจ็บก็ประมาณ200กว่ารายนะครับแล้วก็บ้านนะครับมีความเสียหายเป็นทั้งหลังก็ประมาณเกือบ50หลังนะครับก็ ผู้เสียชีวิตก็11ท่านนะครับสูญเสียนะครับเป็นการสูญเสียครับผม
แล้วท่านมีแนวทางที่จะช่วยเหลือในโอกาสต่อไปอย่างไร
ครับต่อไปเราก็จะมีการเยียวยานะครับรีบเร่งครับในการเยียวยาของหน่วยงานรัฐต่อไปครับ